砂が舞ってるわね。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
あら、ここも汚れてる。
DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทดสอบน้องมิโคล่าต่อนะครับ โดยสิ่งที่เราจะทดสอบกันก็คือผมจะมาลองเปรียบเทียบ damage นะครับ มา test damage ให้เพื่อนๆดูเลยว่าการปลดน้องมิโคล่าแต่ละขั้น
あら、鈴が緩んでる。
มันจะช่วย boost damage ในบอสแดนฝันได้มากเท่าไหร่นะครับ และสำหรับใครที่อยากจะรู้เพิ่มเติมสำหรับน้องมิโคล่าในโหมดคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ ผมก็บอกตรงนะ คือต้องบอกว่า rank ที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆ มันไม่ใช่ rank ที่ผมจะเอาตัวละคร หนึ่ง ตัวนะครับ มาทดสอบให้เพื่อนๆดูได้นะครับ เพราะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ rank Champion top สี่ของเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะ แต่แน่นอนผมก็มีไปลองเอามิโคล่าหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ไปทดสอบมาแล้วเพื่อนๆ ปรากฏว่ามีทีมหนึ่งที่ชนะครับ แล้วก็ทีมอื่นเนี่ยก็คือแพ้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู fight ที่ชนะแล้วกัน ก็สำหรับ fight ที่ชนะนะครับ ผมจะชนะเป็น fight นี้ครับ เออ อันนี้คือผมแทรกมานะ จริงๆ คือผมจะทดสอบ damage นะครับ แต่ว่า <laughs> ขอพูดถึงมิโคล่าหนึ่งตัวเพิ่มสักหน่อยแล้วกันสำหรับคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นเดเมียน florabelle มิโคล่านะครับลิลี่เมย์แล้วก็ป้าแกนนี่นะ ส่วนทีมศัตรูนะครับจะมีเป็นวาร่า น้องเดเมียน โทราน ลิลี่เมย์ แล้วก็เอรอนนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดู replay สักหน่อยแล้วกัน ก็บอกเลยว่าของผมเนี่ยคือไอ้นี่แบกนะลิลี่เมย์นะครับเนี่ย เปิดมาปุ๊บลิลี่เมย์นะครับเขาก็สกัดเอรอนนะ แล้วก็ทีมผมเนี่ยสามารถยืนคุมโซนนะครับได้ดีกว่าของศัตรูนะ จะเห็นได้ว่าทีมศัตรูเนี่ยเขามีตัวตีไกลเยอะนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ใน field เขาก็มีหลักๆแค่โทรานนะทำให้ทีมผมเนี่ยสามารถยึด field ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของน้องมิโคล่าก็คืออย่างที่บอกไปถ้าน้องมิโคล่าตายนะครับ field เนี่ยยังแสดงผลอยู่นะเพื่อนๆ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเราก็ต้องเข้า gap ด้วยนะ คือฝ่ายเราเนี่ยต้องยืนให้มากกว่าศัตรูนะครับมันถึงจะเปิดใช้งาน ถ้าเกิดน้อยกว่าเนี่ยก็จะไม่เปิดใช้งานนะครับ แบบตอนนี้นะ คือฝ่ายผมเนี่ยตายไปหมดแล้วนะครับ โอเค แต่เหลือเดเมียนกับลิลี่เมย์นะครับ แล้วประเด็นคือลิลี่เมย์ผมเนี่ย <laughs> กวาดศัตรูทั้งกระดานเลยเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็จะชนะแบบงงๆแบบนี้นะ และจากที่ดูเมื่อสักครู่นะครับถ้าใครที่ลองไปย้อนดูอีกที
もう試合の時間？
เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามิโคล่าเนี่ยมันตายไปตั้งแต่แบบแทบจะเรียกว่าช่วงต้นเกมเลยก็ได้นะ แน่นอนว่าสาเหตุหลักเนี่ยก็คือตัวน้องมันบาง แล้วมันก็ยืนไม่ไหวนะครับ ระดับมหากาพย์ที่ไม่ได้ปลดอะไรเลยนะครับ อ่ะโอเคก็กลับมานะครับ เดี๋ยวเราก็มาทดสอบน้องมิโคล่ากัน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทดสอบทั้งหมด สาม fight นะครับ จะเป็น fight ปลดถึงระดับตำนาน plus หลังจากนั้นก็จะไปปลดเทพนิยาย plus แล้วก็สุดท้ายจะมาปลดระดับเลอเลิศ plus นะครับ โอเคก็มาเดี๋ยวเราปลดกันเลยครับ
み
โอเค ระดับนี้นะครับที่เราจะหยุดกัน แล้วก็ไปทดสอบนะครับ ปลดล็อก Focus Hero แล้ว แล้วก็แน่นอนเดี๋ยวผมจะอัพไอ้นี่ให้ด้วยนะ skill นะครับ อัพไปเลยขั้นสาม จะทดสอบทั้งทีก็เอาให้มัน full function นะครับ มาก็เดี๋ยวเรามาลองดูกัน สำหรับทีมที่ผมจะเปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เป็นทีมนี้แล้วกัน มีสโมกี้นะครับ ไลเนีย มิโคล่านะครับ มาริลี แล้วก็ลิลิเมนะครับ โดยมิโคล่าหนึ่งตัว ผมทำได้ สี่หมื่นสามพัน ล้านนะ damage ที่ได้ก็ตามนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ run เพิ่มนะ เดี๋ยวผม run รอบใหม่ของตำนาน plus ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมกดใช้ก่อนนะครับ มิโคล่านะครับ ปลดเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ไปเลยครับ เอาจริงสำหรับมิโคล่าเนี่ย คือถ้ามันเล่นแล้ว damage มันได้น้อยกว่าเดิมเนี่ย ผมก็จะไม่แปลกใจอะไรนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะบางทีคือโหมดไอ้โหมดบอสแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับ ว่าตัวละครตีติดคีเยอะไหม เราสามารถ กำจัด ลูกน้องบอสได้แบบไวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ มันหลายๆอย่างมันส่งผลนะเออมันไม่ใช่แบบแค่ตัวละครปั้นสูงแล้วมันจะแบบได้คะแนนเยอะตลอดนะ ก็โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าสบายๆเลยนะครับ damage ที่ทำได้ก็ตอนนี้ สามสิบเจ็ด ล้านละ เหลืออีกประมาณ สามสิบ กว่าวินะ สำหรับบอสสกายคอบเนี่ย สิ่งที่น่ารำคาญเนี่ยก็คือการเรียกลูกน้องนะครับม็อบของบอสออกมา คือถ้าเรามีตัวละครเคลียร์เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถทำ damage กับบอสได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะเสียเวลาเคลียร์ค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้นะครับ อ่ะดูครับ <laughs> ปลดเพิ่มมาแต่ damage ที่ทำได้นะครับน้อยลงกว่าเดิมนะ
私のこと褒めてくれる？
โอเคนะครับ ก็ damage ที่ทำได้นะครับ จะเป็นเท่านี้นะสำหรับ damage มิโคล่าเนี่ยก็คือเพิ่มแน่นอนเพื่อนๆเพราะจากเดิมเนี่ยคือได้ร้อยได้ร้อยกว่าล้านนะครับ อันนี้เพิ่มมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลยนะ ก็จะเห็นได้ว่า damage มิโคล่าเนี่ยเพิ่มแน่นอน แต่ว่า damage ตัวอื่นเนี่ยเอาจริงเพื่อนๆอย่าไปโฟกัสมาก เพราะอย่างที่ผมบอกไปบางทีมันติดคีไม่ติดคีอะไรพวกนี้นะครับ ความสามารถ Focus Hero ของระดับตำนานนะครับ ต้องบอกว่า damage ที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือมันเพิ่มจริง แต่ถ้าเทียบกับผลงานที่ออกมานะครับ บอกเลยว่าไม่ต่างกันมากเพื่อนๆ สิ่งที่ต่างจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของการที่มิโคล่าสามารถ heal แล้วก็ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่สำหรับ fight เมื่อสักครู่ หรือการสู้กับบอสสกายครอป ที่ระดับสูงสุดนะตอนนี้นะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ เพราะว่าทีมมันสามารถยืนไหวอยู่แล้วนะ แล้วก็ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาปลดขั้นเทพนิยายนะครับสำหรับขั้นเทพนิยายเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นความต่างของ damage ค่อนข้างแน่นอน เพราะสิ่งที่เราได้นะครับก็คือหลังจากที่มิโคล่าใช้ท่าไม้ตายเป็นเวลา หก วินะครับ เธอจะมอบ buff โทสะต่อสู้ให้กับพวกพ้องทั้งหมด และพวกพ้องเหล่านั้นนะครับจะสามารถสร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีจาก attack ของมิโคล่าให้กับศัตรูทุกวินาทีที่ยืนติดกับพันธมิตรเหล่านี้ โดยการเสริมพลังนี้จะถูก reset เมื่อวงกลมกล้าหาญของมิโคล่าหายไปนะครับ อ่ะเราก็มาปลดกันเลย ไปเลยครับ เทพนิยาย plus นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากปลดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปที่จะทำนะครับผมน่าจะทำเป็นคลิป พี วี พี นะแต่เดี๋ยวผมอาจจะต้องพยายามไปลองสู้หลายๆ fight ก่อนจะได้มีเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ
皆さん、私に負けないでくださいね。
โอเคเทพนิยาย plus แล้วนะครับก็เดี๋ยวสำหรับอาวุธเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะปลดได้ถึงไหนนะแต่ถ้าปลดเอาจริงผมว่าปลดถึงขั้นสิบเนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับ อันนี้นะครับปลดล็อกเรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราอัปเกรดอาวุธกันโอเคสิบนะครับเกลี้ยงเลย <laughs> เหรียญทองผมเกลี้ยงแล้วตอนนี้ปลดตัวเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะก็มาครับบอสตัวเดิมนะครับแล้วก็ทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมเดิมนะ อ่ะก็มาดูกันไปครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เนี่ยจะได้มากกว่าหรือเปล่านะครับเพราะว่า <laughs> รอบที่แล้ว รอบที่แล้วมิโคล่าแบบหนึ่งตัว damage มากกว่าระดับตำนาน plus นะ ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ damage ที่ได้ก็น่าจะต้องเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อ๋อ เอาจริงทีมนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นผลมากเพื่อนๆผมพลาดนะ คือต้องบอกว่าไอ้ออร่าโทสะของมิโคล่าเนี่ย มันจะให้พวกพ้องเท่านั้นนะครับน้องมิโคล่าไม่ได้นะแต่สิ่งที่ได้จากอันนี้เนี่ยก็คือ ศัตรูนะครับที่เกิดมาเนี่ยมันน่าจะช่วยให้เราเคลียร์ม็อบไวขึ้นเพื่อนๆเออตรงเนี้ยอันนี้คือช่วยนะ แต่บอสเนี่ยจะไม่ได้รับ damage เพิ่มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวที่เดินชนทีมที่ผมใช้ทีมนี้มันมีแค่น้องมิโคล่านะครับ เอ้ย damage เพิ่มนะ ชัดเลยนะครับเนี่ยเคลียร์ม็อบไวขึ้นนะ อ่ะโอเคก็ได้ สี่หมื่นสามพัน
私のこと
ล้านนิดหน่อยนะครับ
褒めてくれる？
ก็ลองดู damage นะครับนี่มิโคล่านะครับ damage เพิ่มมาเป็นเกือบห้าร้อยล้านแล้วนะครับ <laughs> เกือบห้าร้อยล้านนะเพื่อนๆก็มารอบสุดท้ายนะครับความสามารถที่เราจะปลดเพิ่มในรอบนี้เลเวล
もう試合の時間？
plus ก็คือถ้าเราควบคุมโซนอยู่ความสามารถไม้ตายเนี่ยมันก็จะไม่หมดเวลานะครับ เรียบร้อยนะครับจบมิโคล่า
皆さん、私に負けないでくださいね。
โอเคนี่นะครับปลดเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ไปครับ เออใช่ผมนึกออกแล้วเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอีก fight หนึ่งนะครับจะเอาเป็น fight ที่ผมใช้ตัวประชิดนะที่มีชาเคียนะครับแล้วก็สกาลิต้าอยู่ในทีมเดี๋ยวมาดูว่า มิโคล่าแบบหนึ่งตัวกับปลดตันเลอเลอร์พลัสนะครับ damage สองอันนั้นน่ะมันต่างกันเท่าไหร่นะ โอเคอันนี้ damage มันต้องแรงขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราปลดเป็นเลอเลอร์นะครับแล้วก็อุ้ย อ๋อแต่ว่าโซนเราก็ไม่อยู่ตลอดนะทีมนี้มันจะมีช่วงที่มอนเกิดนะครับแล้วก็มาริลีมันโดดไปโดดมาไง เออมันก็จะไม่อยู่ตลอดนะเนี่ยโดดออกแล้วโซนหายอีกแล้ว เพราะฉะนั้นบอกเลยการจัดทีมเนี่ยมันมีผลกับมิโคล่าเยอะมากเพื่อนๆคือถ้าเรายืนโซนไม่ได้เนี่ยมันก็เหมือนแบบความสามารถของน้องมันก็หายไปเยอะพอสมควรนะ แล้วประเด็นคือมัน boost attack ไงไอ้วงเนี่ย โอเคครับ <laughs> damage น้อยกว่าเดิมเพื่อนๆโอ้โห
私のこと褒めてくれる？
น่าจะเป็นเพราะผมโซนวงไม่ดีนะอันนี้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเทียบกับอีก fight ดีกว่า อีก fight เนี่ยเห็นผลแน่นอนเพราะว่าเราใช้ตัวประชิดนะครับ ก็จะเป็นทีมนี้นะ ทีมที่ผมเคยทำได้มากสุดก่อนหน้านี้นะครับ จะมีเป็นสโมกี้ ชาเคีย มิโคล่า ลิลลี่เมย์ แล้วก็สกาลิต้านะ อ่ะ เดี๋ยวดู damage สักหน่อย ก็ทีมนี้นะครับ damage จะประมาณนี้นะ มิโคล่าคือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านครับ มาเวอร์ชันสุดท้ายนะครับ เวอร์ชันปลดตันนะ ไปเลย ได้ไหมเนี่ยทีมนี้ เออก็ได้อยู่นะชาเคียในวงนะครับ นี่ จะเห็นได้ว่าวงเขียวเนี่ยมันอยู่ตลอดนะ เออทีมนี้อาจจะดีกว่านะ น่าจะดีกว่าเยอะเลยอ่ะ เพราะว่าออร่าของมิโคล่านะครับ ที่สร้าง damage เนี่ย มันจะได้จากพวก melee ไงที่ยืนติดกับบอลนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยออร่าเห็นปะเห็นพื้นป่ะเนี่ย พื้นมันแวบแวบแวบเพื่อนๆอันเนี้ย เออ อันเนี้ยได้ชัวร์ แต่ประเด็นคือมัน มัน มันแรงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เฮ้ย นี่เหลืออีกยี่สิบวินะ สี่สิบสี่ล้านแล้วเพื่อนๆ โอ้โห คือถ้าจัดทีมถูกนะครับ แล้วก็ปลดตันเนี่ย ต่างจริงเพื่อนๆ เนี่ยต่างเลยนะ เกือบ สี่หมื่นห้าพันล้านนะครับ
私のこと褒めてくれる？
อ่า ขึ้นมาเป็นที่สองเลย ก็ดู damage นะครับ นี่เลยเพื่อนๆ เอาจริงสำหรับตัวประชิดแล้วก็ summon ถ้ามีเยอะๆนะครับ เห็นผลจริงสำหรับน้องมิโคล่านะ ก็ damage ที่ทำได้นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาเยอะมากเพื่อนๆ เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านนะครับ เอาจริงความรู้สึกหลังใช้นะสำหรับผมน้องมิโคล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครสาย healer support ที่มีความสามารถโดดเด่น แล้วก็ถ้าเราสามารถทำเงื่อนไขต่างๆของน้องได้ครบเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอามาตีบอสแดนฝันเพื่อทำคะแนนนะครับจำเป็นไหมที่จะต้องปลดน้องถึงระดับเลอเลิศ plus หรือระดับเทพนิยายบวกนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ฟังก์ชัน support ของน้องเนี่ยคือมันค่อนข้าง full อยู่แล้ว ตั้งแต่ปลดตัวน้องนะ ไม่มีความจำเป็นต้องดันยกระดับไปขั้นสูงๆเลยนะครับ ยกเว้นเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเอาน้องไปลงทีม พี วี พี นะครับ อันนี้เนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับลง พี วี พี เนี่ยยังไงก็ต้องดันให้สุดนะครับ ถ้าอยากจะใช้น้อง เพราะน้องเป็นตัวละคร support ที่จะต้องเข้าไปคุกวงในนะครับ และถ้าน้องไม่ถึก stat ไม่มากพอ น้องก็จะไม่สามารถทำหน้าที่ได้เต็มที่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปรียบเทียบ damage ของน้องมิโคล่าหลังจากที่ปลดไปแต่ละขั้นนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ สุดท้ายนี้ถ้าถามผมว่าคุ้มค่าไหมกับการเปิดน้องนะครับ เอาจริงถ้านับความ value ความคุ้มค่า ถ้าพูดตรงนะ การปลดน้องถึงขั้นเลอเลิศ plus เนี่ย ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เพื่อนๆ <laughs> ถ้าเทียบกับลิลลี่เมย์เนี่ยบอกเลยว่าต่างกันฟ้ากับเหวนะ แต่ถ้าถามผมว่าผมเสียดายไหมที่เปิดน้องถึงระดับเลเวล plus นะครับ ผมก็ไม่เสียดายนะ เพราะความสามารถของน้องมิโคล่าตัวละครอื่นมันก็ทำได้ไม่เหมือนน้องนะ น้องแกก็มีจุดเด่นอยู่นะครับ มันช่วยเปิดทางให้ผมเล่น combo เมาเลอร์สายตีประชิดได้นะ เพราะตัวละครเมาเลอร์เอาจริงมีตัวที่น่าสนใจหลายตัวมากนะครับ และจากตัวที่ผมไม่คิดว่าจะปั้นเนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องได้กลับไปปั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเซตนะครับ หรือว่าลูมอนอย่างน้องแรดพวกนี้นะครับ และผมคิดว่า soren เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างเข้าขากับมิโคล่าแล้วก็ชาเคียได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงผมขอไปทดสอบอีกทีหนึ่งก่อน ถ้ามัน work ผมถึงจะเอามาบอกนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง หลังจากที่ได้ลองใช้น้องมิโคล่าแล้วนะครับ ยังไงก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้นะ เวลาที่เพื่อนๆคนอื่นมาอ่านเนี่ยเขาก็จะได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれ。